เป็นป่าเป็นหลังเดินไประวัง แล้วก็ไม่ใช่นะไม่ใช่วิ่ง ก็ดึงไม่ใช่น้องนะ
น้องปะ
เจอ ทักทายดีไหมหรือว่าเรา ปิดกล้องคุยเขาก่อนเพราะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
เขาจะไม่สนใจถ่ายแล้ว มันก็วางกล้องไปไม่ต้องเห็นหน้าเขา
โอเค
คุยกับแบบไม่ต้องเห็นหน้านะ
ลองดูกันไม่รู้ว่าใครนะลองถามเผื่อเจอน้องหรือเปล่า
อืม
ทักทายเขาดู
มาแล้วครับ มาคนเดียว
พี่พี่น้องมาพี่เป็นน้องคนโตพี่ไม่ใช่คนเล็กนะ
ฮะ ฮะนี่คุยเขาเลย
ถามดิถามดิ
ฮะนี่เขาเลยแล้วก็น้องเขาอยู่กับเขาเลย
เพื่อนไปไหนเพื่อนน่ะ
ฮะ
อะไรอะไร เฮ้ย เราอาเฮ้ย
ฮะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
แล้วเขาเลย
ถามจริง
เออพวกเรา
นู่นมาเฉย
ดูสิ
นู่นนู่นมา
เธอจอง ลงอยู่แล้วเธอ
เอ้า
ยัย
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าไอ้คนนึง จมน้ำไหลไปน้ำแล้ว
ที่ไหน ที่ไหน
ไหลไปกับน้ำมันน้ำแดงข้างล่างนั่นน่ะไกลมาก
ลงไปหาปลากันเหรอ
กว่าถึงนู่นมันนี่ไกลมากเลยนะ
คือเยอะ
นู่น
แล้วเธออยู่เกอะ
ไม่ใช่อยู่
อ๋อแล้วทำไมไปกันอย่างนั้น
น้ำแรงช่วงนี้น้ำแรงอยู่
กราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมและตอนนี้ทุกคน
พาไปเรื่อย
พี่พี่ครับ ผมกับเล็กวันนี้ตั้งใจขึ้นมาเยี่ยมหาสองพี่น้อง
สองเพื่อนรัก
สองเพื่อนรักดีกว่าทุกคนแต่ผมชอบดูว่าเหมือนพี่น้องมากกว่าเพราะอายุต่างกันประมาณสามปีทุกคนนะ อีกคนหนึ่งประมาณสิบ
แต่ยังไม่รู้ชื่อนะ
เจ็ดมั้งอีกคนสิบสี่
เพราะวันที่เราเจอเราแทบไม่ได้ถามชื่อเลยคือยังตกใจอยู่ยังแบบ ตกใจยังงงอยู่ยังสงสารอยู่ว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงเป็นมายังไง
ใช่
พวกเขาหนีมาพี่นะหนีมาแล้วก็ทีนี้แยกทางกันมาจากพ่อแม่
อืม
แล้วก็มาพักอาศัยที่นี่มาหลงที่นี่ ก็คือพักอยู่ตรงจุดที่เราเจอทุกคนนะเป็นยอดเขานู่นเลย
ใช่ อืม
ตอนนี้เราสองคนเดินทางมาได้ระยะแล้วทุกคนดูทางขึ้น
นะ ตอนนี้เราบนเนินเขาพี่กำลังขึ้นเนินอยู่เรามาจากข้างล่าง
ไม่คามาก แล้วเขาอยู่ข้างบนนู่นน่ะ ไม่ได้พูดมาปะนะเงียบๆมา
ต้องเดินขึ้นไปอีกข้างบนนู่นบนยอดเขาพี่
แต่ได้กลิ่นคนได้กลิ่นควันไฟอยู่นะ
คืออยู่บนสันเขาเลย เขาก่อไฟเหรอ
ไม่รู้จุดไฟหรือเปล่า
พี่พี่ครับไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอพวกเขาสองคนหรือเปล่าหรืออาจจะย้ายที่พักกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะก่อนหน้านี้เรามาแล้วก็มีของมาให้เป็นพวกของกินของใช้ทุกคนนะ
วันนี้ไม่มีนะเพราะเรา ทำมีตามงบคน
ใช่ก็ขึ้นมาตัวเปล่าพี่นะขึ้นมา
แล้วขึ้นมาเที่ยวหาว่าสบายดีไหมเป็นไงบ้าง
อ่ามาเยี่ยมมาอัปเดตพี่ เอฟ ซี รู้ทุกคนเพราะว่าก็เป็นห่วงเขานะอยากจะเข้ามาดูความแบบเป็นอยู่เขาเล็กๆน้อยๆยังดีดีกว่าดีกว่าไม่มาเลยทุกคนเพราะว่าคิดว่าเขาก็คงไม่มีที่พึ่งนะทุกคนก็คงเป็นในป่าแหละที่พึ่งพาเขาพี่
อืม
โอเคเดินทางกันต่อทุกคนนะฝากพี่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามพี่แฝด วี สอง นะครับผมทาง Facebook YouTube ใช่แล้วก็ดูคลิปพี่ๆครับรบกวนพี่ๆนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะเพื่อให้เรามีกำลังใจมีแรงผลักดันในการลงคลิปทำคลิปในทุกๆวันทุกคน
อีกหนึ่งช่อง ทาง
พี่เสียงเหมือนมีคนคุยกันข้างบนทุกคนน้องเขาหรือเปล่า
เออ ได้มีใครทำร้ายเขาหรือเปล่า
ไปทุกคนไปดูกันดีกว่า พี่ เมื่อกี้ผมกับเล็กได้ยินเสียงมีใครตะโกนคุยกันข้างบนนู่นทุกคนบนที่น้องเขาอยู่หรือเปล่า
ต้องบอกเลยว่า ผมไม่รู้ว่าคนที่เข้าป่าหาของป่ามาเจอพวกเขาหรือเปล่า
เออ
แล้วก็ทางที่ขึ้นอยู่ดิ
เพราะเขาไม่รู้จักใครไง
ชันแบบเก้าสิบองศาต้องเอ็นตัวบางหน้าไม่งั้นนี่ละหงายท้องแน่
ดูทางขึ้นความโหดร้าย ความความชัน
ลงไปข้างล่างลำห้วยนะที่เขาไปหาพวกของของสัตว์น้ำ
เขาคงจะเลือก ใช่ข้างล่าง เป็นพวกลำห้วยลำน้ำ
อืม
ซึ่งคิดว่าที่เขาเลือกที่สูงเพราะความปลอดภัยไงอยู่ที่สูงมันยิ่งดีกว่า
อืม
ได้ยินปะ เสียงเหมือนมีใครคุยกันทุกคนเสียงชัดมาก เสียงพวกน้องคุยกันเหรอ คุยกันเสียงดังกว่านี้เลยเหรอ เจออะไรปะ เล็กเต้นเป็นกระติกให้พร้อมนะ เพื่อมีเหตุกับเหตุแบบฉุกเฉินหรือว่าอุบิเหตุอะไรเงี้ย
เรื่องนี้นะ
เออ
บอกเลยนะ
โหมันอะไรกัดหู นี่รอยเท้าน้องกันเลยเดินกันเลยนะใช่ปะ
อืม
เป็นพวกรอยเท้าน้องออกไปหาของป่ากินกันหรือเปล่า ไปพี่ เราคนขอ คือไปดูน้องก่อนว่าอยู่ข้างบนกันหรือเปล่านะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าหมดฝนแล้วก็เริ่มจะให้หัวหน่อยแล้ว
เริ่มแห้ง
อากาศก็กลับมาดีเหมือนเดิม อาจจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ไม่กินควันไฟวะ
อืมไม่กินเลย ใช่ป่ะรู้ป่ะมีคนไฟด้วยเลย
เจอแล้ว
อืม
ควันไฟเหรอ
ไปดูกัน
ทุกคนเมื่อกี้เหมือนเราที่เห็นควันไฟลอยออกมานะ แต่เราไม่เจอตัวคน ไม่เจอตัวคนแล้ว น้องไปไหนกันหรอ หอบ
พวก พวก
เออเป็นกองทัพเลย
เยอะมากเลยยาวเลย เฮ้ยมีกองไฟเนี่ย ฮะ
น้องก่อไว้แน่เลย
ใช่
มาถึงบนยอดละ จุดที่น้องๆสองคนนั้นอยู่นะ อ๋อ
เอ้ามันเพิ่งติดนี่ไง
เอ้าเพิ่งก่อไฟนี้
ของหลักเอาไว้เนี่ยดิ แต่ต้องบอกเขาเก็บไว้เป็นระเบียบนะไม่ก็เผาทิ้งนะ เขาไม่รู้ไงดูดิของเราให้ขนมขนมเนี่ย
ขวดนมขวดน้ำขวดนมที่เราให้น้องเขาไว้ไว้กินนะ
แล้วพวกไปชี้ไป
แล้วผ้าไปไหนอ่ะ ภาพไปหมดเลย
ไม่รู้
ยังกี่สู้เนาะที่ เต่าเนาะ
เพราะว่ามันไม่ดี
ได้กันหมดวะ
เนี่ยเราซื้อไว้ให้น้องกินนะครับ
เขาไม่ให้เผาดี เรากลัวใครมาเห็นหรือเปล่า ควันฟงควันไฟเงี้ยโอเคกายยังไม่เผาตอนนี้หรือเปล่า
น้องครับ
ผ้าใบไปหมดวะ
ไฟจุดไว้แต่น้องไปไหน น้องสองคนนั้นไปไหน จะไปหาของป่าไปไหนไปหาสัตว์ปะ
ไม่แน่นะ
ไปหาอาหารหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่เจออะไรทุกคนมีแค่ที่ว่างเปล่ากับเศษขยะแล้วก็ผ้าบงผ้าใบก็หายหมด
หรือน้องย้ายที่วะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่าคงจะ
ย้ายที่แล้วก็เอาของไปด้วยแต่ว่าไฟเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นจุดไว้ก็ได้
อ๋อเป็นคนอื่นมาจุดไว้นี่เหรอ โอ้เสียดายจังมาไม่เจอน้องแต่ว่าเราเสียเที่ยว
อืม
แต่อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าน้องไม่อยู่ที่นี่แล้ว
พี่นั่งรอน้องกันเนี่ย เพื่อนน้องกลับมา
รอรอใช่ไหม
เราขึ้นมาแล้วเสียเที่ยวเราไม่ถ้าเราจะ กลับเลยก็ยังไงไงอยู่ ต้องรอก่อน
รอก็รอพี่พี่ ก็เราก็ไม่ไม่เร่งไม่รีบไปไหน
อาจจะไม่อยาก อยากรู้ชื่อน้องมากเลย
อืม ถ้ากูรู้สึกเหมือนมีใครเดินข้างล่างหมดเลย
ใช่
เออ
อ๋อ
ไม่รู้กูรู้สึกเหมือนมีใครเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างล่างอะ ล่างเนินเขาได้ยินปะ
อืม
เสียงเหมือนคนตะโกนเรียกกัน
อืม
คนน่าเห็นหรือเปล่าวะ
ไม่ทำของป่าป่ะ
เสียงลั่นป่าเลยอะ
นั่งพักกันเนี่ย
โอเคเราสองคนจะนั่งพักอยู่นี่ก่อนนะแล้วก็จะรอดูว่าน้องกลับมาหรือเปล่าเลยก็
นั่งรอน้อง นั่งคุยพี่ไปด้วย
โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ก็
นั่งรอก่อน
นั่งรอพวก น้องอยู่ว่าจะออกมาหรือจะกลับมาตอนไหนยังไง ผมเลยก็นั่งรอไปเรื่อยพี่ผมไม่รู้ว่า
ไม่ถ้าเจอ ถ้าเจอคนคนที่จุดไฟถ้าเจอคนที่จุดไฟกองเนี้ยถ้าไม่ใช่น้องถ้าเป็นคนอื่นอาจจะถามเขาได้ไงว่า
จะเจอหรือเปล่า
ส่งคนนี้ไปไหนเจอไหมอย่างเงี้ยแต่ได้บอกแสไง
อืม
ดีกว่าเราแบบไม่ได้อะไรวันเนี้ย น้องมีแบบเรื่องให้แบบเรารู้เรื่องทุกอย่างเลย
โอ้ย
อืม
มันกองใหญ่มากเด้อ
อืม
กิ่งไม้บัง
ตกใจมัน ตอนนี้เรายังตะงีตะกินอยู่ว่าน้องไปไหนแล้วก็ใครจุดไฟไว้ตรงนั้นตรงนี้มันน่าคิดมาก หรือผมคิดยังไงดีคือไปหาอาหาร
อืม
พากันไปหาอาหารแล้วก็จุดไฟทิ้งไว้เพื่อจะมาย่างหรือกลับมา
ไม่แน่ มันเอาเขาเข้าไฟก่อนเนี่ย
ใช่ แล้วก็สองคือน้องออกไปจากที่นี่แล้วแล้วก็มีคนมาใช้พื้นที่นี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะวันนะ
ความจนร่องรอยการเดินอ่ะหลาย หลายจุดมากเดินแบบว่าลงไปข้างล่างนะ เดินขึ้นเดินลงอ่ะ แล้วขอให้น้องปลอดภัยนะลงมาไปได้
ใช่ อืม
ยินเสียงปะ โอ้ยมันเสียงคนเดินเนี่ย ไม่แน่จะเป็นคนหาเห็ดหรือเปล่าวะหรือว่าน้องกำลังเดินหาเห็ดกันอยู่ เพราะว่าไปข้างล่างนี้เป็นทางที่เราขึ้นมาคือเป็นเนินเขาที่ชันมากๆนะ
ใช่ขึ้นแบบอย่างนี้ทุกคนเก้าสิบองศาคือต้องเอนตัวมาข้างหน้าไม่งั้นนี่ล้มเลยอะ หึ ทุกคนที่มันมีคนกำลังฟันไม้ข้างล่างหรือเปล่า ดีไหมอะ
อืม นั่งรอทั้งที่ไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่านะ แต่ว่าสงสัยที่ทำไม เจ้าของไม่อยู่เลยผ้าบงผ้าใบของที่เราให้ไว้ก็มีบางส่วนที่กินบางส่วนที่เอาน่าจะขนไปหรือเปล่า
ใช่
อาจจะย้ายที่อยู่หรือเปล่าทุกคน เราลองไปตามหาดู นั่งดูก่อนสักพักนึงถ้าไม่เจอก็ลองไปเดินตามหาดูเผื่ออยู่ละแวกนี้เผื่อย้ายที่แต่ว่าไม่ไกลจากนี้หรือเปล่า
อืม อืม ชื่อยังไม่รู้จักกันทุกคนนะเรียกแค่ว่าสองเพื่อนรักเฉย อืม
ว่า
อืมมันเดินขึ้นมาไม่รู้ใช่คนหรือเปล่า
ใช่ปะ
อืม
เป็นคนแบบหรือว่าเป็นตัวอะไร
คนคน
เป็นคนเข้ามาไกลมากนี่คือชายแดน
คน คนเดินป่าเดินไหวนะเดินไประวัง แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่ง ก็ดูมันไม่ใช่น้องเลย
น้องปะ
ทักทายดีไหมหรือว่าเรา ปิดกล้องคุยเขาก่อนเพราะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
เขาจะไม่สนไว้ถ่ายกัน
เออ
ไม่ครับวางกล้องแบบไม่ต้องเห็นหน้าเขา
โอเค
คุยกับแบบไม่ต้องเห็นหน้านะ
ลองดูกันไม่รู้ว่าใครนะลองถามเผื่อเจอน้องหรือเปล่า
อืม
ทักทายเขาดู
มาแล้วครับ มาคนเดียวเหรอ อืม
น้องพูดไทยนี่
โหมาไกลแท้
ทักทายดู
มาไกลจัง ได้ป่ะ
พี่พี่ครับเมื่อสักครู่ผมกับเบคก็เจอ พี่คนหนึ่งนะซึ่งอายุก็ไม่ไม่ได้แก่มากนะ
สี่สิบไปต้นต้น
ประมาณสาม วัยกลางคนอะ
อืม
เขามาหาเห็ดโคนอยู่พี่แถวนี้ผมถามว่าเจอ น้องสองคนบ้างไหม ผมไม่เจอใครนะเข้ามาก็ไม่เจอใครเพราะเขาเพิ่งมาไม่นานเมื่อเช้านี่เอง แล้วก็ ผมไม่กล้าถ่ายต่อเพราะว่าผมกลัวว่าจะ ละเมิดเรื่องส่วนตัวเขามากเกินไปทุกคนนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายปุ๊บเขาจะเผื่อมีอะไรที่แบบไม่อยากให้เขารู้รับรู้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมเลยไม่ถ่าย เลยปิดกล้องแล้วก็คุยเขาผมว่านะมันจะดีกว่ามีมารยาทกว่า
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ดีอะไรนะไม่มีอะไรสงสัยด้วย เขามาเดินหาเห็ดโคนแค่นั้นเอง
ใช่
ไม่ไม่รู้จักน้องเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับน้องคนนี้หรือว่าไม่ไม่เจอด้วยว่าน้องอยู่นี่เพราะพอเขามาเขาก็เจอกองไฟอะกอไว้อยู่แล้ว
อืม
เขาเลยเดินลงไปข้างล่างแล้วไปหาเห็ดโคน ซึ่งผมคิดว่าไม่ไม่เกี่ยวกับน้องแล้วเรื่องนี้เรื่องลุงคนเมื่อกี้ทุกคน แล้วไงเดี๋ยวสรุปน้องไปไหนวะเนี่ย
ต้องรอวันนั้นเราไม่รู้คำตอบว่าน้องไปไหน เพราะว่าการที่มาเจอกองไฟจุดไว้ แล้วก็ของที่ไม่มีแล้วอะของที่แบบเรามาให้ของไว้นะของที่เราเคยให้ไว้
แต่ไม่เจอตัวคน
มันก็หายหมดเลย
แล้วน้องไปไหนเราออกไปตามหาทุกคนเพราะว่า น้องอาจจะย้ายพื้นที่แต่ มันไม่สามารถบอกเราได้เพราะน้องไม่มีอะไรสื่อสารกับเราใช่ปะ ก็เข้าใจ
เฮ้ย
อะไร เอ้า
เฮ้ยว่า คนนี้ก็ได้
เฮ้ย ไอคนนี่คนคนโตปะคนโตปะเล็ก
มันตัวเลยก็ว่าพี่ปี้กับพี่นะ
ไอคน คนโตใช่ปะคนโตใช่ปะเนี่ย
ฮะ
แล้วเพื่อนคนเนี้ยเพื่อนไปไหนอะ
มันก็จ้างอะไรนะถูกปะที่เราที่เราที่เรา
คน เดี๋ยวผมโพสต์กล้องหลังนะพี่
นี่ไงนี่ไง
พี่พี่น้องมาพี่เป็นน้องคนโตพี่ไม่ใช่คนเล็กนะ
ฮะ ฮะนี่ถูกเขาเลย
ถามดิถามดิ
ฮะเรื่องอะไรก็นั้นเขาอยู่เขาเลย
เพื่อนไปไหนเพื่อนอะ
ฮะ
อะไรอะไรเท่ เราอาเท่
ฮะ
นั่นแหละ
เท่
แล้วก็เลย
ถามจริง
แล้วพวกเรา
มันมาเฉย
มือเปีย เธอจอง
นี่นี่มา
ลงอยู่แล้วเท่
เอ้า
ยัย
อะไรอะ
เขาบอกว่าไอ้คนนึง จมน้ำไหลไปน้ำแล้วไหลไปกับน้ำมันน้ำแรงข้างล่างนั่นน่ะไกลมาก
ที่ไหน ที่ไหน ลงไปหาปลากันเหรอ
กว่าถึงมันนี่ไกลมากเลยนะ
คุยเยอะ
แล้วเธออยู่เกอะ
แล้ว แล้วอยู่
อ๋อแล้วทำไมไปกันอย่างนั้น
น้ำแรงช่วงนี้น้ำแรงอยู่ โอ้โหนี่ลงมาขายอยู่
ลอง
โอ้ไม่ทันแล้วจมหายไปแล้ว
ไล่ไปกับน้ำเหรอน้ำแรงกันดิช่วงนี้น้ำก่อนอันนี้ฝนตกไง
น้ำแรงแล้วก็จมแล้วก็แม่น้ำใหญ่อะเป็นห้วยใหญ่อะ โอ
แล้วทำไมไม่ดูแลน้องเดียวเอาไปเพื่อนดีวะเฮ้ย
้ เนื้ออยู่ยี่เลยนะสู้นะ
อยู่เอาอารมณ์ละ
ร้องไห้ร้องไห้โอ้
ของไม่ทันจริงๆช่วยเราไม่ทันถ้าเขาช่วยเขาตายเหมือนกันเพราะว่าน้ำแรงน้ำลึกด้วย
ทำไมไปแบบไม่ไปหาที่ตื้นๆไปกันไปลงน้ำแรงทำไมวะ
เหมือนไปเลยโยซื้อยานะ
เอาไงดีอะ
หนุ่มโอซื้อไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยก็ละ
เอาไงอะ
โยสนะเนไม่อันนึงโอเปสนะโอเนโอติดอนกับพี่เอ๋
อยู่คนเดียวมันได้เหรออยู่คนเดียวนี่แย่ดีแบบลำบากแย่ดีไม่มีเพื่อนอีกคนคอยช่วย
เพราะว่ากว่าขึ้นมาถึงเนี่ยมันไกลมากที่เป็นน้ำอ่ะ
ไม่เท่าไหร่กิโลอะ
ไกลมากแล้วก็วิ่งขึ้นมาเนี่ยหอบหมดเลย อายุเชิญไปเขาเลยหมดเลยโย
เสียเงินมือเฉยไปได้อะ
โอ้โหมีคนมาเอาไปอีก
พวกไฟพวกผ้าใบพวกนี้นะผ้ายางนะ
มีคนที่ เอออืม
โอ้ชีวิต เจอเหตุการณ์ซ้ำซ้อน
โอ้อยู่ไงจะปล่อยอยู่ไงจะปล่อยจะทำไงเนี่ยจะอยู่ไงเนี่ย
เสีย อย่าไปเอาขึ้นใจเลย เก
มันดูนะโยก็นมาเชิงก็จะจงไอ้ก็เว้ยเอาเถอะโย ฮะ
พอมานั่งนั่งกองไฟที่เล็ก
เฮีย
พอนั่งกองไฟที่จะได้ยุงไม่กัดจะได้
จ้า โอ้ยคือโยพันหนาเว้ย
ให้ ทำไมวะเราจะเหตุการณ์อยู่วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้นครับเกิดเรื่องร้ายอีกแล้ว เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ตัวเล็กอะ
หนักด้วย
จมน้ำ จมน้ำไปกับไปหาไปหาอาหารกันในน้ำ
โซ่เขาชื่ออะไรเนี่ยถามชื่อเขาดิ
น้ำมือนั่นเลย
เยอะ
ชื่ออะไรผม
เลย
ชื่อลม
ชื่อลม
เลยเลยแปลว่าลม
ชื่อเลย
อืม
ลม ชื่อพี่ชื่อชื่อลมคนนี้ชื่อลมไอ้คนนี้ชื่ออะไร
ลม มีสักแน่เลย
ไม่ใช่
อายุยี่สิบปี เป็นน้องเรา
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไร
这个像那么来话，那那铺呢？
สตอง
那为那不吐呢？
อ๋อชื่อกุ้ง
กุ้ง สุดอง
ก็คือคนชื่อกุ้งอ่ะไม่รอดแล้วจมน้ำแล้วหลายวัน
คงจะน้ำแรงจริงๆทุกคนเพราะว่าก่อนนี้มีฝนตกหนักต่อเนื่องไง
โอ้นี่มันจะนะน่ากลัวเว้ยซื้อเยอะเอ๊ะที่จอนนะฮะ มันมาเชิญสุที่เอ๊ะ
เซ็งว่ะ
นี่อยู่ไงคนเดียวเนี่ย
แล้วแม่งทำไมต้องพาไปที่ลึกๆนั่นวะ
อาจจะไม่รู้หรือว่าพลาดหรือเปล่า จังหวะที่ได้ปลาหรือเปล่า
แล้วแม่งตัวเปล่ากลับมาไม่มีอะไรกินเลยทำไงอะ
อืม ผมอ้างอะไรอยู่เยอะจะรู้อยู่
เสียเพื่อนต่างหากเพื่อนแม่งตายอีกทีนี้
ของก็โดนขโมยหมดเลย
โอ้เซ็งว่ะ ต้องมาเจอเหตุการณ์นี้สงสารสงสารต้องมาเจอเหตุการณ์นี้
ยังไงให้อยู่ไงเนี่ยหนูโอทิยา
เห็นไหม
ลงมานี่มาเชิญหนูสิละแต่ว่า
เรา เรามาเรามาดูแลแบบนานๆทีแล้วเรามาออกไปอยู่บ้านไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็มีภาระของเรา นั่งคิดก่อนค่อยว่ากันนั่งคิดก่อนตอนนี้ปวดหัวแล้วเอาไงดีวะ
เริ่มไม่ปวดหัวอีกแล้ว
เดี๋ยวไงดีวะ
เมื่อกูย้อนกันช่างยอดต้องยี่
เดี๋ยวไงดีวะ
ผมว่าจะคู่นะ
แก้ปัญหาไงดีวะให้มันอยู่งี้ก่อนได้ปะ
แค่ปัญหาแบบนี้นอกจากต้องช่วยเหลือเขา อาจจะมาไม่บ่อยแต่ก็คอยช่วยเขาเพราะว่าพวกเรา
แต่อย่างแรกคือเราไม่สามารถนำกลับไปให้อยู่ที่บ้านได้
มันหลายอย่างแล้ว
เพราะว่า ถ้าจะพาเขาไปอ่าอยู่กับ เมืองลับแลหรือว่าคนลับแลเราก็เกรงใจจริงๆนะเพราะว่าเราพาน้องเขาไปแล้วก็เกรงใจเขาแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเขาก็มีประชากรของเขาใช่ปะ
อืม
คนของเขากับเมืองในเมืองก็มีอยู่แล้วอะ ถ้าเขาเราเพิ่มปริมาณให้เขาพี่เขาต้องเพิ่ม
ภาระเพิ่มอีก
ภาระค่าใช้จ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายพวกเสบียงอาหารอะ ต้องเพิ่มไป
เพิ่มประชากรก็เพิ่มการเป็นอยู่อีก
เกรงว่าเราจะทำให้พวกเขาแบบต้องอดอยากกว่าเดิมไง ต้องแบบแบ่งอะไรคนมากกว่าเดิมอะ
ก็ต้องปล่อยอย่างนี้แหละเราก็ต้องคอยช่วยเขา
ทุกคนครับ
พี่มาพี่ลม
มาเลยเออเลย น้องเสีย นี่โอ้ยมันใส่ดีเลยอะ แล้วทำไงมันน่าจะอยู่ได้ไหมไม่มีผ้าบงผ้าใบฝนตกทำไงฝนตกกันปะล่ะ
ฝนมันน่าตกแล้วแต่ว่ามันจะนอนยังไง
ผ้าบงผ้าห่มก็ไม่มีโอ้ ชีวิต เอางี้ เดี๋ยวลองกลับไปเอาของให้เขา ให้แล้วก็จะหาที่อยู่ใหม่ให้เขาเอาไหม ให้ลองหาที่อยู่ใหม่ไหม จะไม่ใช่ที่บ้านพวกกูอะ
ก็ต้องหาทางที่พักกันในป่าเนี่ย
เพราะว่าที่บ้านคนป่าก็มีคนอยู่มีสองพ่อลูกกันอยู่
ก็ต้องทำที่ในป่าแหละทำให้เขาอยู่
ลุงไม้กับลุงหมูลุงน้องหมูน้องน้องไม้กับน้องหมู
คนจะไปอยู่เขาอะ
ให้ไปอยู่ด้วยกันอะ
อืม
ถ้าแม่งกูมีปัญหาอีก พี่พี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเราขอหาวิธีช่วยเหลือน้องคนนี้ก่อนอย่างแรกถ้าเราไม่มีที่พักให้เขา ก็คงต้องให้เขา ซื้อ เอาผ้าใบพวกกูให้เขาไปก่อนไป เดี๋ยวผ้าใบไฟชิปเรา เอามาให้เขาก่อนเพราะเราไม่ได้เอามาวันนี้
อืม
แล้วก็อาจจะเอาหมอนผ้าปู
ไปต้องซื้อไป
เปเอาเปดีกว่า เปง่ายกว่าอะ
อืมไปไฟชีสพอ
เปไฟชีต
นอนจบ
ผ้าห่มผืนหนึ่งนอนได้ละ
อืม
ก่อไฟเขามีอยู่แล้วพวกไฟชงไฟแช็กเราให้เขาไปแล้ว ค่อยว่ากัน เดี๋ยวหาวิธีช่วยเขาอย่างอื่นต่อพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเยี่ยมพี่เช้าอ่ะเดี๋ยว
ให้เป อย่างเงี้ยผูกเปได้สบายแล้ว
เช้าไม่ได้เช้าโยเราซื้อกูเอ่อไฟชีส
เข้าไปเชี่ยวๆจะนะ
เช้าบ่าย ส่งก็สี่เจ็ดอ่ะ
น้องกี้อ่ะท้องนี้มันเรียกเขาเลยอังกี้ของเรามันเราเดาเดาเดาถูเพิ่ม ดิชูชี บอกว่าถ้าให้แล้วต้องเก็บรักษาต้องไปไหนก็ตามไม่ว่าจะไปตรงไหนห่อไปด้วยถือไปด้วยกลับมาค่อยกลับมากางใหม่ ดีกว่าหาย
หนังโรเลยอ่ะเนาะมาสี่กันตัวอ่ะ
โอเคเราต้องคนขอกลับไปเอาของมาให้ก่อน ถ้าถ่ายทันจะถ่ายต่อกลัวจะมืดก่อนนี่ก็บ่ายกว่าละ ไปทุกคนไว้เจอกันทุกคนนะฝากพี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งตอนมาหาเขาทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย